สวัสดีครับ review bla bla ครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวโมเดลรถเหล็ก Toyota Stout Wrecker ในงานของ Tomica Limited Vintage นะครับ ซึ่งจะไม่มีคำว่า Neo นะครับในตัวนี้ก็จะเป็นงานกล่องยาวก็จะเหมือนรถตู้ไฮเอทที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ของในชุดนี้นะครับนอกจากตัวรถแล้วก็จะมีในห่อพลาสติก ซึ่งจะเป็นตัวไว้สำหรับรองล้อไว้ลากนะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบย้อนยุค ก็จะเป็นในส่วนของวัสดุพลาสติก รวมไปถึงตรงล้อด้วยนะครับ Toyota Stout ตัวนี้ก็จะเป็นรถกระบะที่จะเป็นใน gen ที่ 2 ของ Stout ที่ในบ้านเราเนี่ยก็อาจจะพอเห็นได้นะครับ โดยสำหรับในกลุ่มคนสะสมรถย้อนยุค โดยที่ในโมเดลตัวนี้ก็จะเป็นมาในลักษณะของรถลาก ในรายละเอียดของทางด้านหน้าตรงกระจังหน้านะครับ ก็จะลงเป็นสีเงินทั้งแถบ โดยที่ไฟหน้าสีดวงก็จะใช้เป็นพลาสติกใส แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ตรงกระโปรงตรงนี้ก็จะเป็นในรายละเอียดของไฟนะฮะ ซึ่งในตรงนี้ก็จะใช้เป็นการแต้มสีเอาไม่ได้เป็นวัสดุใส่นะครับ ในส่วนของ decal ตัวหนังสือและก็โลโก้โตโยต้าแบบเก่า ก็จะอยู่ตรงกลางกระจัง ที่กันชนนะครับก็จะทำเป็นแถบสีส้มดำตรงกันชน ในตรงฝากระโปรงนั้นก็ทำสีเส้นลอนออกมาได้ดีนะครับ พร้อมกับช่องรับลมแบบสไตล์สมัยก่อนที่มีมิติ มีการลง decal เป็นที่กั้นปัดน้ำฝนติดไว้ที่กระจกหน้า แล้วก็ในส่วนของสีดำรอบขอบบานหน้าต่างก็มีลงมาให้ทางด้านหน้าด้วยนะครับ ทางด้านข้างนะครับก็จะเห็นเป็นการเล่นเส้นเป็นลายเส้นแถบสีขาวคาดที่ตัวรถด้านข้างนะครับ โดยจะมีการลงสีที่จับประตู มีรายละเอียดของฝาถังน้ำมัน แล้วก็มีการลงสีส้มที่จะเป็นไฟเลี้ยวข้าง และ decal ชื่อรุ่น Stout 2000 แล้วก็ในส่วนของขอบกระบะด้านบนตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องเรียกว่าอะไรนะครับ ผมขอเรียกว่าหูเกี่ยวแล้วกัน ที่ขอบกระบะแบบสไตล์สมัยนี้ก่อนนะครับ ของรถกระบะก็ขึ้นรูปมาได้ชัดเจน เป็นรายละเอียดที่ใส่ใจที่ในการใส่ให้มานะครับ ในตรงทางด้านหลังนะครับ ของกระจกหลังในส่วนของหัวตรงนี้ก็จะมีซี่กรงเหล็กนะครับ เป็นที่กั้นป้องกันเอาไว้ตามแบบฉบับของรถกระบะสมัยก่อน แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ วัสดุก็จะแยกออกจากกันนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของหัว แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวกระบะนะครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับ ระหว่างช่วงของหัวกับตัวกระบะ ในคานของเสาตัวนี้ ถ้าเกิดไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะเป็นวัสดุของเหล็ก ซึ่งจะมีการลงเป็นสีส้มเอาไว้ ที่ทางข้างในก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์อย่างเช่น ยางอะไหล่นะครับ ที่จะใช้เป็นวัสดุของยางจริงๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดของกล่องใส่เครื่องมือต่างๆ ที่จะเป็นสีส้ม ตรงทางด้านท้ายก็จะเห็นสีนะครับลายเส้นสีส้มดำชัดเจนโดยที่ในไฟท้ายต่างๆก็จะใช้เป็นการแต้มสีเอานะครับไม่ได้เป็นวัสดุใส ในส่วนของตัวตะขอก็จะลงเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของช่วงล่างตัวนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากสำหรับผมนะครับไม่คิดว่าจะขึ้นรูปนะครับในส่วนของแชสซีแหนบหรือก้านเพลาได้ดีสมจริงขนาดนี้นะครับมีความละเอียดมีความสวยงามโดยเฉพาะในส่วนของแหนบเนี่ยทำออกมาได้ดูสมจริง ล้อของรถตัวนี้นะครับแม็กก็จะเป็นแม็กลายกระทะสีดำยางก็จะใช้เป็นวัสดุของยางจริงๆ ภายในนั้นอาจจะมองยากสักนิดหนึ่งก็จะเป็นภายในสีดำก็จะมีลวดลายของพวงมาลัยมาให้นะครับไม่ได้เป็นแบบทึบแล้วก็มีลายเส้นของเบาะต่างๆ แล้วก็ในส่วนของตัวลากนะครับที่มากับชุดนี้ก็ให้จับใส่ไปที่ด้านหลังวางไว้เฉยๆแบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็สามารถนำรถที่ต้องการไปวางในลักษณะแบบนี้ได้ก็สามารถลากไปได้เลย ทั้งหมดนี้ก็คือ Toyota Stout Wrecker Scale 1:64 ในสายงานของ Tomica Limited Vintage โดยที่ในงานนี้ก็จะออกมาในประจำเดือนของมกราคมปี 2021 นี้นะครับ เป็นงานที่ภายนอกจะดูธรรมดา แต่ว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจไม่น้อย กับรายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆของรถ วัสดุในการประกอบต่างๆจัดว่าดี การทำออกมาได้ดูสมจริง โดยเฉพาะในเรื่องของรายละเอียดของช่วงล่างที่ทำออกมาได้ดีมาก และยังมีลูกเล่นที่จะสามารถนำรถคันอื่นๆในสเกล 1:64 มาวางประกอบฉากเล่นร่วมกันได้ แต่ว่าในตรงส่วนนี้นะครับสำหรับผมแนะนำว่ามันเหมาะที่จะใช้ในการวางเล่นร่วมด้วยกันกับสาย TLV หรือ TLV Neo ของ Tomytec มากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นงานในแบรนด์อื่นเนี่ยสเกลมันอาจจะไม่เท่ากันหรือแม้กระทั่ง Tomica ปกติเองเนี่ยสเกลนั้นอาจจะออกมาเล็กใหญ่เพี้ยนกว่ากันได้นะครับอาจจะออกมาแล้วไม่สวย งานตัวนี้นะครับก็จะมาด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 800 บาทปลายๆโดยประมาณนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้ สามารถรับชมคลิปต่างๆ ก่อนหน้านี้จากช่อง review bla bla บนช่องรายการที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และสามารถชมคลิปใหม่ๆได้เพียงการกดถูกใจกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง review bla bla ในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ